ก็ขอกล่าวสวัสดีอ่ะเสียงดังไป ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Dragon Ball Dokkan Black นะครับ นี่ผมก็อัพมาแล้วนะสำหรับโกคูแปลงเป็นซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่สาม นี่เลยแปลงได้แล้วฮ่า นะ ก็เวลาแปลงร่างต้องผ่านไปสาม turn แล้วเลือดศัตรูต้องอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะ ถ้าน้อยไป สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ แปลงร่างไม่ได้เออ เดี๋ยวเราจะมาเล่นด่าน เก็บเหรียญของ เอ้ยโงกุลเซียโฟกันดีฟ้า โอ้ยเลย อ่ะเก็บเจ็ดเหรียญนะฮะ โอ้ยขันขัน นี่ผมใช้ตัวนี้ ซุปเปอร์ไซย่าทู แล้วสีเขียวโอเคป่าเบ ป่าเบเอาอันนี้ดีฟ้า นี่ทีมใหม่ผมนะ เข้ากันเลย เฮ้ยเราเลือกทีมผิดเว้ย ทีมนี้โหจบช้าเลย จบไม่เร็ว สี่โอเคไป พอดีผมไม่ทำคลิปช่วงกลางวันนะผมไปธุระมานะไปสุพรรณ ธุระธุระนิดหน่อยนิดหน่อย โอเค เดินไปสองเก้าแล้วก็ สามต่ออ้าวมีหกไปหกดีครับรออะไร มา คอยเปิดก่อน ต้องผ่านไปสามเธอนะนี่เธอที่หนึ่งจำไว้นะจ๊ะ สีเขียว ไม่มีเขียวเอาไว้ที่หลังแล้วกัน ไปเอาเบรดี้โถรออะไรกลัวเลยล่ะ สี่โอเค โกจิต้าใช้สีเหลือง อืมตัวนี้ใช้ เกลใช้นี่สีม่วง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออแตกไหมมึงจะแตกไหม ยังยัง เจอคอมโบคู่ไปอีก โอ้ยดนตรี เออ โดนมึงตาย โอ้โหอึดจังวะ มาเจอติของ ตัวนี้หน่อย สีเขียวไป เต็มมึงเต็ม ตามสีแดงนะครับผมท่านผู้ชม สีเขียวต่อไอ้ โกจิต้าสีเขียวนะ อืมโดนไปก่อนหนึ่งเม็ด มึงโดนอันตี้ คาเมคาเมฮ่า อื้อเหลือสองรอดโอ้โห ไปต้ามั้งดิ มึงจะไปเถินหน้าให้ได้อะที่เรารู้อะ สวยจะเถินหน้าแน่ โอ้แอนตี้ ที่เรารู้จะไปเถินหน้าให้ได้รู้อย่างเดียว เกือบตายเนี่ย เกือบตายเกือบไม่รอดก็ใช้ก็เลย เดนเด้ไอเหรียญไอเดนเด้ผมจะหมดแล้วนะตอนเนี้ย จะหมดเกลี้ยงละอีกนิดเดียวก็จะหมดแล้วเนี่ย สีเขียวแล้วอันตีไหมโอ้ยอันตีมาแล้วจ้า สีม่วงตามมึงเสร็จกูแน่ โอ้โหเบามาก มึงโดนตายนะมึง อืมเตะเสยแล้วก็ฟีนอนแฟต บึ้มอ้าวเธอหน้านี่แหละ จะเป็นการปิดบัญชี มาแน่นอนครับ โอ้มาซุปเปอร์ไซยาขั้นสาม มากูได้แปลงสักที คำคำนวณถูกด้วยเว้ย เออมาอย่างเท่ อย่างเท่ครับน้องๆไทยมาก ผมชอบอ่ะตัวเนี้ย นี่ นี่เนี่ย งั้นใช้เลย อันนี้ผมขอใช้เลยดิฟ้า ได้ไหม ได้หนีไป มันไปได้แต่หนีวะ นี่ได้สามอันขึ้นไปโอเค แล้วก็ โกจิต้าสีม่วงเอาดิเอาดิ ที่เหลือไม่มีสีฟ้าตาม ไม่เต็ม แต่ก็ได้อยู่อื้อดนตรีไปทีหนึ่ง ดูดูอยู่ท่าของคุณขั้นสาม ไป ต่อยต่อยต่อยรัวๆแล้วก็พลังขึ้นเตา ฟิว บึ้ม โอ้โหรอเดียว รอดฟ้า ตามด้วยโกจิต้าซ้ำ ผมผมจะเลือกอีกทีมหนึ่งมา โดนเลยกูอันอันแน่โกจิต้ากูไปแล้ว โอ้โหอะไรวะ โดนที่ของเกลไปดี บึ้ม นิดเดียว โอ้ยดนตรีเยอะเลยวะ วีต้าไม่แปลงร่างเพราะไอ้นี่ พลังมันเกินไปสิบเปอร์เซ็นต์แล้วไง เฮ้ยเลือดมันอะ สีเขียวหมดวะเอาไงดีวะ งั้นกูไป สีแดง โอ้โหสีเขียวมีอยู่ สวยช็อตเด็ดมาม่วง อันติมาไหมอันติมาดิครับ โอ้ยโอ้ยเจ็บดีเจ็บดีโดน ไม่ตายจำเป็นบัญชีไม่จะไม่ได้ คาไม่คาไม่ฮ่อ โอ้โหเป็นบัญชีไม่ได้ป่ะเธอนี้กูอุตส่าห์ใช้ไปละ เสียดายจังโอเค ใช้ไอ้นี่ ทูทูเซียน เพิ่มเลือด อืมกุชิต้าสีฟ้าไป ต่อไป อืมโงกุรันตี้มาอีกแล้ว อือเอาดิครับ โอ้ยดนตรีเสียบหนึ่งพี อืมไปลองรัวๆช็อตนี้ แต่ก็ไม่ตายนะเพราะมันไอ้เวจิโต้มันตีเบามาก ถ้าคุณจะทำให้ตายไปมันจะตายวะ คงยังไม่ตายอ่ะมั้งนะ น่าจะยังไม่ตาย ดูคอยดูแล้วกัน จัดไปพลังขึ้นเตา ตายซะเถอะแกอุ้ยเกือบตายว่ะ ถ้ากูจะตายได้แอนตี้นะบอกเลยเสร็จเราไปแล้ว ไม่ได้โม้ นะจ๊ะจุบุจุบุ สีเหลืองตามโอ้โห จะชนะแล้วไม่ต้องห่วง ชนะชัวร์รับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ เนี่ยเนี่ยชนะเนี่ยเนี่ย ใช้เวลาโม้กี่ทีวะโอ้โหได้หกอันสวยดีครับอย่างนี้ ยังไม่ครบว่ะเดี๋ยวเล่นอีกตาหนึ่งแล้วกัน มาต้องเอาทีมงูกุลโฟ เอ็ม อาร์ มา ทีมนี้แหละสุดยอด โอ้ยแซ่บอ่ะ เอาขึ้นมาเต็มเลยเนี่ยรำคาญ ได้มาหกอันนะฮะ ต่อไป ตาที่สองมีใครให้ใช้มั่ง เออตรงนี้ก็ได้ ตั้งทีมไหนทีม แอล อาร์ แอล อาร์ นี่โอเค แอล อาร์ นี้ พร้อมหรือยังลุยกันเลย โอเคมีเก็บสีทอง ไปทางนี้โอ้โหสองสวยดิ แล้วตามด้วยหนึ่ง ตามด้วยสี่ดิครับรอเฮียอะไรล่ะ โหได้อันนี้ไม่น่าเลยเอ้ย สอง ทองไม่มาทองไม่มี โอเคครับคุณทองไม่มางานนี้ก็ต้องเล่นอย่างสู้อย่างเดียวแล้วมา ฟาร์มเหรียญงูกุนโฟ โอเคม่วงเปิดก่อนดีที่สุด โอ้ยสองแสนสองแสน เปิดมาสองแสนเขียวหรอเขียวหรอแดงไปฟ้า อันแน่อันติด้วยเหยียดเคสวยป่ะสวย โดนสองคอมโบเลยวะ คาเมไม่ใช่ยังยัง อืมโดน เจอไปคำไปคำไม่ห้า โดนมึง บึ้มสอง หลอดฟ้า หลอดฟ้า กดเบชโต้ไม่ช่วยเงี้ยอะไรเลยตีนิดเดียวเอง เวลาตอนเล็กตอนน้อยอะ ตอนเล็กตอนน้อยมันได้อะไรวะโถ ตอนทีละนิดทีละนิดเมื่อไหร่มันจะจบวะโถเลยวะ มึงโดน ต้องจะไปเถินหน้าให้ได้โอ้โหไม่ได้ละ มีสีฟ้าเอาสีม่วงไว้ฟ้า หนึ่งขีดแป๊บถ้ามีสีม่วง เฮ้ยไม่เอาไม่เอา นี่แหละโอ้โหเขียวไม่ขึ้น มึงเปลี่ยน เขียวไม่ขึ้นโอเคขึ้นสักทีมึงเจอกูแน่อันติไม่ถึงด้วยเย็ดเค กูโดนกูโดนหนักเลยเนี่ยชิบหาย โอ้โหเธอนี้ปิดไม่ได้วะ เธอนะ เธอนะต้องเอามือหน่อยเธอนะต้องออมออมหน่อย ไม่งั้นไม่งั้นมันจะแปลงเสียทีไม่ได้ดิ โอ้โหเลือดอยู่ขนาดนี้แล้วด้วย ผมต้องออมมือหน่อยแล้ว โอ้โหมา กูอยากจะบ้าตายตอนเนี้ย โอ้ my god จะตายไหมวะ มาสีเขียว บึ้ม ม่วง เหลืองไป โอ้โหไม่ได้ตีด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 ี กีตาร์ม่วงไป ขอเบาๆขอเบาๆโอเค โอเค โอเคเกือบตาย เกือบตายถ้าเบจิโต้เคลียร์ไหม เบจิโต้เคลียร์ไหมเบจิโต้เคลียร์แน่นอน เอ้ยยังไม่เคลียร์เว้ย เคลียร์ กูโดนแล้วขอให้ตายเถอะกู เอ้ย เฮ้ยดีสวย นี่สำเร็จแผลสำเร็จความใคร่ไปแล้วนะจ๊ะตอนนี้ ในเวลาปิดบัญชีแขน สีฟ้าลุย สีเหลืองตามขั้นแน่ปิดบัญชีแล้วนะจ๊ะ จะได้เห็นงูกุลขั้นสาม กันหรือเปล่านะจ๊ะจุบุจุบุหรือไม่ก็เบจิต้ามาจิน หน้าเบจิต้ามาจินมาด้วยเว้ย โอ้ฮ่าโดนเบบี้ดีควบคุม แล้วงูกุลสามอ่ะ งูกุลสามมาไหม มาด้วยครับท่านผู้ชม อ้อเป็นไง เป็นไงเจอ เบ่งพลังเต็มที่ โงกุลขั้นสุดยอดมาแล้วขั้นสาม ได้โดคังเฮ้ยไม่ใช่ได้นี่ท่านี้อันตีใหญ่ที่สุด ไอ้คือไอ้คือโดนแน่ไอ้คือไอ้คือ ขาไม่ขาไม่ ฮ่า เออเออเออจะโอน ไม่แตกเสาโดนไปสามรอดช็อตนี้ มันต้องใช้สีม่วงเยอะว่ะมันก็สีม่วงไป สองอันโอเค เราจะตีแรงขึ้นเมื่อเลือดน้อย น่าจะนะน่าจะถูก ฟึบฟึบอันนี้ดีกว่า ฟับโอ้โหไม่เต็ม สีฟ้าไม่มีต่อสีเหลืองด้วยกันจบโอ้โหไม่เต็ม พลังไม่ใช่ ลืมท่า เตะอืม คาเมคาเมฮ่า บึ้มโอ้โหรวดเดียวจบบอกเลย โอ้โหได้ซี่อันนี้เหรอ ให้มากกว่านี้นะไม่ได้เหรอฮะ ฮะโอ้โอ้เจ็บมือ โอ้โหแล้วขึ้นมาเต็มไปหมดเนี่ย โอ้ยเวลอัพแล้วโว้ยเอลเวลอัพแล้วเย่ เอ้ยผมน่าจะปั้น ปั้นประมาณครึ่งวันนะนะ ไอไอเกม ไอไอตัวเนี้ย ไอเซียสองเป็นเป็นเซียสามเนี่ย โอ้โหข้ออีกสิบเอ็ดอัน แต่คลิปนี้ขอจบขอไว้ก่อน คลิปนี้ขอเจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งผมด้วย คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ